เมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา วันที่ สาม พฤษภาคม ที่ศูนย์ยาฟาสซิโน พัทยาเหนือ ได้มีการจัดกิจกรรมตลาดนัดสุขภาพ Healthy Market พร้อมกิจกรรมบริจาคโลหิต โดยได้ร่วมกับศูนย์บริจาคโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย โดยภายในงานได้มีกิจกรรมตรวจสุขภาพ เล่นเกม พร้อมทั้งสินค้าเพื่อสุขภาพในราคาพิเศษ อาทิ Blackmores Interpharma Mega Ensure เป็นต้น เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้า นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมบริจาคโลหิต ให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย เพื่อเป็นการสำรองโลหิตให้พร้อม และเพียงพอต่อผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่างๆ ทั้งในจังหวัดชลบุรี และจังหวัดเครือข่ายภาคตะวันออก โดยมีพนักงานศูนย์ยาฟาสซิโน สาขาพัทยาเหนือ และลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.